สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับพบว่าจ่ากวางคือเก่าพี่น้องครับมืดมืดค่ำๆเลยเนาะพี่น้องเนาะจุตอนมืดมืดแล้วกัน พี่น้องครับ อันนี้สามสิบกีบ พันตับ <laughs> แล้วก็เนื้อนะครับ เนื้อแล้วก็ตับ กันแท้นะอยู่พี่ พี่น้องคู่สา เบิ่ง คู่สาพี่น้อง <laughs> มันใหญ่หลายมากมากพี่น้องแซ่บๆแก้วอวดตัวคือเก่าบุ้ยเบิ่งแก้วอวดตัว มามามาพี่น้องแซ่บๆกับจ่ากวางนี่เอาจริงๆเอาแก้วไปหาเนื้อว่าเอาเนื้อไปหาแก้ว ลองเลย อืม ลงไป โอ้เนี่ย นำเสนอผักกระเดากันกำลังออก อืม เอาแจ่วสดไปแล้วก็เอาเนื้อใส่ นี่ แบบนี้ อืม อืม ช่วงของเพิ่นแหละพี่น้องก็จะซี่ ให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงผักกระเดากำลังออก อืม อืม เอา เอา กรอบๆด้วยกันเหมือนกัน อืม มากับแก้วบัดนี้ กับแก้วกับ ปานต้นเขาเลยพี่น้องทำไมมันยาว ยาวคักยาวแน่แต่ นี่ อืม อืม เบิ่งส่วนพันตับ นี่ พันมันสามสี่ ก่อนพี่น้อง สามสิบกีบพันตับ อืม อันนี้คำ ใหญ่ๆปมๆ เบิดแล้วบ่พันตับ เพิ่นกำลังมาเนี่ย อัน ผักกระเดานี่ ผักกระเดา ผู้มากินกับหยังกะแซ่บครับ <laughs> อืม น้องเอ้ย อืม อืม มันออกช่วงนี้แหละครับ ช่วงเกี่ยวข้าวเนี่ยแหละ ไป จ่ากวางลอง คูสาเหมือนกันนะ เป็นจั่งใด แถวเครื่องบดจ่ากวางยังพอทำงานได้บ่ <laughs> ต้องไปได้ล่ะพี่น้อง <laughs> ต้องทำงานได้ <laughs> เครื่องบด <laughs> โอ้ นะ ไปเบิ่งกันนะเป็นจั่งใดก็ คูสา บักใหญ่อยู่เด้พี่น้องพูด อืม กรอบนอกนุ่มใน อืม อืม คูสาเนี่ยคัน ข้างยำแต่ข้างนอกแล้วติดเฟืดแต่ว่าคันไปข้างในแบบ นุ่มครับพี่น้อง บ้าเข้าทาคุณ อืม ปิดท้ายจังหน่อยเนาะ อืม ซอยเนี่ยซอยลายตัดเด้อพี่น้องครับ <laughs> ซอยลายเงานี่บ่ผ่านนี่แท้ <laughs> ไอ้เอา อืม ก็สิว่ายังบ่ได้นี่นี่ <laughs> ก็สิว่าปิดไทยเนี่ย นั่น <laughs> มา อืม เอาพี่น้องครับแซ่บๆนะครับกับจากกวางคือเก่ามามืดมาคำแน่พี่น้องมื้อนี้มากับแจ่วเพีย แล้วก็เนื้อจุแซ่บๆเนาะอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเพียขอดพี่น้องครับ <laughs> เพียขอดสามสิบกีบพันตับนะครับแล้วก็ตับน้ำเนี่ยผสมผสานกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่แวะมาคอมเมนต์ให้กับช่องจากกวางทุกๆมื้อนะครับทุกๆท่านนะครับที่ แวะเวียนผ่านมาแล้วครับผู้ที่ตามใหม่ผู้ที่ตามเก่าแล้วครับผู้ที่ตามเก่าที่ยกเลิกไปเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปของจากกวางผู้ที่ตามใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์ทุกๆท่านเด้อครับพี่น้องครับจากกวางขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านหลายๆนะครับที่ผ่านเข้ามาแล้วก็รับชมคลิปของจากกวางทุกๆมื้อนะครับพบกันใหม่เด้อครับพี่น้องในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ